ส่วนที่เอกวาดอร์ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงนะคะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะโดยเบื้องต้นนั้นมีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 20 คนขณะที่ทางรัฐบาลออกประกาศภาวะฉุกเฉินและเตือนภัยคลื่นสึนามิแล้วค่ะ
Una alerta de tsunami es una alerta de movilización
นายฮอเกสกาสรองประธานาธิบดีของเอกวาดอร์ประกาศภาวะฉุกเฉินขึ้นใน
de manera preventiva de la zona costera.
6 จังหวัดผ่านทาง
Debemos informar que de la información
สถานีโทรทัศน์หลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาด
preliminar.
7.8 ซึ่งมีจุดศูนย์กลางบริเวณเมือง
Parte de esta infraestructura cedió,
มูอิสเนนะคะซึ่งเป็นเมืองชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ
cayó sobre un carro, según cuerpo de bomberos. Hay una persona que ha fallecido,
รองประธานาธิบดีเอกวาดอร์ยังระบุได้ว่าขณะนี้ยังมีรายงานที่ยังไม่ยืนยันว่า
el acompañante está herido.
มีประชาชนเสียชีวิตจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ไป
Tenemos aquí al mayor. Mayor,
แล้วอย่างน้อย 28 คน
¿qué fue lo que pasó en este sector?
Estamos tratando de que las personas
บางส่วนของ พื้นที่ค่ะไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้และมีการสั่งปิด
sigan circulando, que más que todo la calma, toda la ciudadanía, están los patrulleros, en todo, la policía está en todo.
โรงกลั่นน้ำมันเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีคำสั่งที่เปลี่ยนแปลง ขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าแผ่นดิน ไหวที่เกิดขึ้นนะคะยังคงสร้างความ
Viene de otro sector de
Como te digo, todavía no tenemos ningún tipo de reporte, pero sí tenemos este tema puntual acá, que es
เสียหายให้ กับสะพาน ข้ามบนถนน หลวงในเมือง กัวยากิล อยู่ห่างออก ไปประมาณ300 กิโลเมตร
la caída del puente acá frente al
และแรงสั่น สะเทือนยังทำให้อาคาร ต่างๆในกรุงกิโตสั่นสะเทือนจนสร้าง
cuartel Modelo y estamos tratando de colaborar con
ความตกใจให้กับ ประชาชนที่ต้องพา
los señores bomberos y con la gente pues que
กัน วิ่งหนีออกจากอาคารเพื่อความปลอดภัยอีกด้วย
siga circulando.
Muchísimas gracias, Mayor. Esta es una de los más transitados.
ล่าสุดนะคะทางรัฐบาลได้สั่งการให้หน่วยงาน National Guard และเจ้าหน้าที่หน่วยบริการฉุกเฉินเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนและกำลังมีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากอาจเป็นไปได้นะคะที่จะเกิดคลื่นสึนามิขึ้นด้วย แผ่นดินไหวในเอกวาดอร์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาของประเทศไทยนะคะซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ 19 กิโลเมตร 200 เมตร ขณะที่ศูนย์เตือนภัยสึนามิในมหาสมุทรแปซิฟิกเปิดเผยว่ามีโอกาสที่จะเกิดคลื่นสึนามิสูงระหว่าง 0.3 ถึง 1 เมตรและอาจจะซัดเข้าฝั่งในหลายจุดของเอกวาดอร์ ซึ่งผลจากการคาดการณ์ค่ะทำให้เปรูซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านได้ออกประกาศเตือนภัยสึนามิขึ้นมาแล้วในพื้นที่ชายฝั่งตอนเหนือของประเทศแล้วเช่นกันค่ะ